สวัสดีครับ วันนี้ผมมา สอนเล่น Magic The Gathering ครับ นี่เป็นซอง demo เกม ตั้งแต่สมัย 8 Edition ครับ ที่ผม ได้รับ มาไว้สอนเด็กๆครับ ซองนี้ฮะก็จะมีแบ่งเป็น 2 ฝ่าย ฮะเกมนี้ก็จะมี 2 ฝ่ายครับผม นะฮะก็จะมีวิธี การสอนเล่นซึ่งบางอย่างอาจจะไม่อัปเดตนะครับ แต่เดี๋ยวจะ ไปพร้อมกันเรื่อยๆครับเขาบอกให้เริ่มจากตรงนี้ วิธีการ set up นะฮะ ก็จะมี player 2ฝ่าย ครับผม เริ่มเลยละกัน ก็ทั้งสองฝ่ายฮะ ต้องมี deck คนละ 60 ใบเป็นอย่างต่ำนะครับ ถ้าจะเล่นแบบนี้ player ที่ 1 ฮะ จั่ว 7 ใบ จั่วได้ตามนี้นะฮะ จั่ว 7 ใบ อะไรทำอะไรได้บ้าง นี่เป็น creature ครับ หรือ monster นั่นเอง แต่ใน Magic เราเรียกว่า creature อันนี้ หน้าทับหลัง เรียกหน้าก็คือพลังครับ เรียก power ส่วนหลังก็คือ health ครับ แต่ทาง Magic จะเรียกว่า toughness ส่วนข้างขวาบน จะเป็น ค่าร่ายครับ เขาเรียกว่า casting cost หรือบางทีก็เรียกว่า mana cost ส่วนซ้ายบนจะเป็นชื่อของ creature ใบนี้ครับ และ creature แล้วก็เป็นเผ่า ซอมบี้ Necromancer ครับ อันนี้เป็นของชุด 9 Edition ครับ เป็นชุด 9 ไม่ใช่ชุด 8 นี่บอกว่าตัวนี้เนี่ยชื่อตัวนี้ can block ก็คือบล็อกไม่ได้ แล้วข้างล่างที่เป็นตัวเอียงๆไม่ต้องไปสนใจครับ เป็นเนื้อเรื่องเฉยๆนี่คือตัวอย่าง ใน Magic จะมี mana ทั้งหมด 5 สี ก็คือขาวฟ้าดำแดงเขียวนะฮะ player นี้จะเป็นดำกับแดง ดำก็คือ Swamp นะฮะ จะเป็น Basic Land Swamp แดงก็คือ Mountain ฮะ ขาวก็คือ Plain ที่ราบครับผม เขียวเป็น Forest ส่วนสีฟ้าในนี้จะไม่มีนะฮะ จะเป็น Island นะฮะ ไม่ใช่ Iceland Island ครับ ซึ่งจะให้ mana สีฟ้าเป็นรูปหยดน้ำครับ player 1ฮะ player 1ก็ ลง land ไปหนึ่งใบ การจะลง land ก็คือเราดูก่อนว่า เนี่ยครับนี่อย่างนี้ หนึ่งอะไรก็ได้กับหนึ่งดำฮะ อันนี้หนึ่งอะไรก็ได้กับหนึ่งแดง อันนี้สองอะไรก็ได้กับหนึ่งดำอันนี้สามอะไรก็ได้กับหนึ่งแดง อันนี้แล้วก็ลง land สีแดงไปก่อนลง mountain ไปก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในสนาม ฝั่ง สีทองจะมีฝั่ง player หนึ่งจะมี mountain หนึ่งใบ คนเริ่มก่อนจะไม่ได้จั่วนะครับ จะไม่ได้จั่วเพิ่มก็คือจะมีมือแค่7ใบ ส่วน player silver ฮะ player 2ถัดมาจั่วได้อย่างนี้ครับผม ฮะ player 2จะได้จั่วนะครับ จะจั่วเพิ่มมาหนึ่งใบ แล้ว player 2ฮะ player 2ลง plain ไป ฮะ ก็ ลงนี่ฮะ ไล่หนึ่งขาว ได้หนึ่งหนึ่ง ก็ตะแคงเพื่อให้รู้ว่า ใช้แล้วก็คือเรียกว่า tap ฮะแล้วก็ลงไป ตอนนี้ player 1จะมีแค่ mountain ใบเดียว player 2จะมี1 plain กับ1 creature ครับผม พอ player 2ไม่ทำอะไรแล้วก็ผ่าน turn ให้กลับไปให้ player 1 player 1ฮะ ทีนี้ player 1ได้จั่วแล้ว จั่วขึ้นมา ทีนี้ player 1ครับ ลง swamp ลงไป แล้วก็ จะ ไล่ใบนี้ครับ Goblin Raider หนึ่งแดงกับหนึ่งอะไรก็ได้นี่ครับ ก็คือหนึ่งอะไรก็ได้ก็เป็นดำไปแทน ลง Goblin Raider ลงไปในสนามครับผม ทีนี้ ก็ไม่ทำอะไรแล้วทำอะไร land ใช้หมดแล้ว ก็ผ่าน ทำไมยังไม่ตี เพราะว่าลงมาครั้งแรกเขาเรียกว่า Summon Sickness ครับ Summon Sickness ลงมาปุ๊บ แบบยังงงๆอยู่ เอ๊ะ เราอยู่ที่ไหนวะยังประกาศโจมตีไม่ได้ ยกเว้นจะมีความสามารถพิเศษเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อไป ถึง player ที่2ปุ๊บ ขึ้น turn ปุ๊บ ทุกอย่าง กลับมาตั้งหมดครับ เรียก untap เรียกว่า untap ครับผม แล้ว player ที่2ก็จั่ว จั่วขึ้นมา1ใบ อันนี้ของเก่าในมือ ก็จะเป็นแบบนี้ player 2ก็ลง forest ครับ ลง forest ลงไป แล้วก็ลงนี่ครับ grizzly bear หนึ่งอะไรก็ได้กับหนึ่งเขียว ได้สองสองครับผมก็ tap ตะแคงข้างให้รู้ว่าใช้ ลงไป ทีนี้ครับ ใบนี้ลงเมื่อ turn ที่แล้ว turn นี้สามารถตีได้แล้ว ใบนี้เพิ่งลงใน turn นี้ยังไม่สามารถตีได้ ครับ เราจึงประกาศโจมตีด้วยตัวนี้ ครับผม เข้า Combat Phase ก็คือช่วงการตีครับผม แล้วก็ตะแคงข้าง tap ไปเพื่อเราตี ตัวนี้ฮะ Goblin Raider can block ครับ บล็อกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเข้าสู่ player โดยตรงครับ Life Point Start เริ่มต้นของ player จะมีอยู่ 20 ฮะ ตอนนี้ player 1จะเหลือ 19 ครับผม นี่ทำอะไรไม่ได้ ผ่านครับ กลับไปอยู่สู่ player ที่ 1 player ที่ 1 untap ครับ จับตั้งทั้งหมด แล้วก็จั่วขึ้นมา 1 ใบครับผม ทีนี้ player ที่ 1 ครับ เดี๋ยวนะครับ ทำตาม step เขา หลังจากจั่วแล้ว นี่ก็คือ player ที่ 1 player ที่ 1 ครับ จั่วครับ จั่วได้แบบนี้นะครับ ไล่3ได้2 2ลง mountain ไปครับ นี่คือ2 mountain นะครับ2 mountain กับ1 swamp ครับผม แล้วก็ tap เพื่อ ให้รู้ว่าใช้แล้ว เพื่อไล่ใบนี้ครับ 2อะไรก็ได้ก็คือใช้ mountain แทน แล้วก็1ดำนะ ตอนนี้ในสนามเราก็จะมีแบบนี้ ฮะ ส่วนฝั่งตรงข้าม player 2อาจจะมี2 land tap อยู่ตรงนี้ แล้วก็ Grizzly Bear กับ Yicker Cadet ที่ตีไปแล้ว เมื่อ turn ที่แล้วก็จะตัวที่ tap อยู่ก็จะบล็อกไม่ได้นะครับ Goblin Raider ตีครับ ตี Goblin Raider ตีปุ๊บ ฝั่ง player 2ครับ มี Grizzly Bear อยู่ตัวหนึ่ง 2-2 พอดี ไม่อยากให้ damage เข้าตัวครับ ประกาศบล็อกครับ เอา Grizzly Bear ไปบล็อก Goblin Raider นะฮะ เวลาโจมตีกันนะครับ เราดูหน้าครับ หน้า มาตีใส่หลังครับ แล้วตัวตั้งรับก็เอา หน้าครับ ตีกลับไปหลัง กรณีนี้ก็คือ 2 ตีมาใส่ 2 แล้วก็ 2 ตีกลับใส่ 2 ตายคู่ครับ ยกเว้นจะมี spell อื่น แต่ตอนนี้ เป็นแค่การสอนเล่นยังไม่มี spell อื่นครับผม นี่ก็เลย ตายคู่นะครับ ตายคู่ นี่ก็ ลงสุสานไปเขาเรียกว่า graveyard ครับผม ครั้งนี้ก็ลง graveyard เหมือนกัน ครับ graveyard จะไม่เกี่ยวกับในพื้นที่ในสนามนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ในสนามก็จะมี อันนี้ฮะ ของ player 1แล้วของ player 2ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ทีนี้ตัวนี้เพิ่งลงนะฮะตีไม่ได้ ถ้าจะตีต้องสั่งตีพร้อมกันเลย แบบตีตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บแล้วตีตัวนี้ไม่ได้ครับ ทีนี้ ผ่าน turn ครับ ผ่าน turn ปุ๊บ จับตั้งทั้งหมด untap ครับ Player 2จั่วครับ ทีนี้จะมีมือแบบนี้ ครับผม ก็ลง Forest ไปเพื่อเราจะได้ ตัวนี้ครับ Train Amadon 1อะไรก็ได้กับ2เขียวครับ ได้ 3-3 แล้วก็ลงไป แล้วเราก็ประกาศให้ฝั่งข้ามรู้ว่าเนี่ยครับ1อะไรก็ได้ก็คือใช้ขาวแทน แล้วก็2เขียวครับผม ก็ลงไปนี้ครับ และตอนนี้ครับ ตอนนี้ 1 1 1 1 ใช่ไหมถ้าเราตีไปตัวนี้อาจจะมารับ 2 2 ได้ เราก็ ไม่ตีครับ เพราะตีไปตัวนี้จะตายฟรี สมมุตินะฮะ สมมุติว่าเราตีไป สมมุติว่าเราตีไป ตัวนี้จะมาบล็อกครับ หน้า1ฮะ จะทำหลัง2ไม่ตายครับ เหลือ1หน้า2จะทำกับหลัง1ครับ คือเกินหลัง ก็จะตายครับ สรุปคือตัวนี้ไม่ตาย แต่ตัวนี้จะตายฟรีตัวเดียว แต่ว่าการ ตั้งรับจะไม่สามารถทำ damage ที่เกินเข้าสู่ player ได้นะครับ และกรณีนี้ไม่มีความสามารถที่เรียกว่า trample ด้วยครับ ถ้ามี trample จะสามารถทะลุเข้าผู้เล่นได้ แต่ว่ากรณีตั้งรับก็เข้าไม่ได้อยู่ดีครับผม ฉะนั้นตัวนี้จะตายฟรี เราจึงไม่ตีครับ ครับ แล้วก็บอกผ่าน turn ไป นี่ก็ untap ครับ แล้วก็จั่ว เนี่ยฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ฮะจั่วได้ไปนี้ ครับผม แล้วก็ ลง land ไป แล้วก็ไล่ นี่ฮะ ไล่4ได้3 3นะฮะ3อะไรก็ได้กับ1แดงครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ จะเป็นอย่างนี้ฮะ สลับกันไปสลับกันมาเรื่อยๆ จนกว่าจะมี ใครที่ life point เหลือ0หรือต่ำกว่า0ครับ ก็จะ ฝ่ายนั้นก็จะแพ้ครับผม แล้วอันนี้เป็นแค่ basic เริ่มต้นนะครับ basic มากๆเลยอันนี้ เวลาการเล่นจริงๆจะมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านี้เยอะครับ ก็ ถ้าใครสนใจ ก็ลอง ดูได้ครับ www.magicthegathering.com ครับผมลองศึกษาดู ฮะถ้ามีอะไรสงสัยก็ คอมเมนต์ถามได้ครับผม ก็อาจจะตอบกันนานนิดนึงครับ ก็บางทีอาจจะส่งลิงก์ให้ ดูครับ เพราะว่าเกมนี้ต้องค่อนข้างใช้ความเข้าใจนิดนึงครับ ครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ จุ๊กกุ่ย The Gathering สวัสดีครับ